สบายดีพี่น้อง ต่อจากสองเจสแดก
ไปพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสุขคน แกงหน่อไม้จ้าบานี่นะหืมเอาถอยไปปลานะ
ชุไหลป้าเลยชุ
เอากระปุ่นออก
อืม
โอ้ย
อืม
แต่น้ำมันใส่ผักกันแย่
ฝีมือสะจ่อยนะฮะนะจังสิเป็นตะกินบ่เป็นตะกินเอาน่ะมึงสิว่าได้กับกระเป๋ากูนะน่ะ
ไปไปหา
เห็นยังเอี่ยง
อืม
จอย
ฮะ
ไปหาใส่หัวไปแดกบ่
อันนี้อร่อยแหละ
ไอ้หัวประแดกค่ะ
โอ้ย
โอ้ยฉันฉันตายพี่น้อง
อืม
อ่ะนักแสดงไอ้บอยอันนี้
อืม
เขียนบทไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ตัวไหนของเจ๊ไปเลยโอ้โหจักความเนาะ
หนังแสดงเจแสดงก็บอกว่าเด้อแนวนั้น
นอน
บางลูกหลานคำแพงอย่ามาสอบกูเด้อลูก กูน่ะบริปานี่เด้อประวันล้างกล่องหน้ากล่องนะกูด่ะ สบายดีพี่น้อง มามากินแกงหน่อไม้ซะจ่อยนี่จังไหน
มันก็เรื่องหนึ่ง
มีข้าวหุงนะด้วยเนาะ
อืม
ยังได้เอ้ยจอดยังหึนั่นนะ
ซิมไหมแกงหน่อไม้มันใส่แป้งนัวบักหลายหนึ่งสัว
กระปุ่นยังเต็มถุง
อืม
กระปุ่นมึงยังสิไก่
เด้นี่
ยังไง
บักเสือ
เอาบ่
นี่นั่น
บอปลาอะไรบุกินหวานเบิด
เออบักเสือสั่งบักเสือตายละ
บักสาม
สร้าง บักเสือน่ะพัวของอีนี่สลัดอีร้อยนี่
อีลอยจ่อยนะ
อืม
อีลอยโอ้ยหนังเลย
แอบเนี่ย
มันเพื่อนอีร้อยพุ่นนะไปเฮือนเฮาเมื่อน่ะกะแลงคือเป็นดง
แซ่บไปสู่
ไปเลย
ยากนอนมาดี
อีหยังสั่นนี่
แอบแอบ
กินอยู่เขาวกินผักบ่ลงไปกินอยู่หลุม กินผักบัวอีแม่สิขาข้อคนอยู่ไปกินผักบัวแล้ว
เฮ้อ
อืม
สั่งเป็นนะ
นะ
นั่น
นี่พี่น้อง
ปุ่ม
ทำกับบัว
ๆเจ็ดหานะ
สีจนคาเท
คัดเอาคัดค้ามา
เสิร์ฟ
อืมเออไปเสิร์ฟมาให้จ่อยยังว่ามาสั่งต่อมหมุดหัวเข้าไป
อย่าอย่ามา
เห็นนอนอยู่ เห็นนอนอยู่นอนในตาราง
อย่าเอามาเธอก็เอามาแม่ลูก
มันเบิ้ลเฮาจอนอยู่
หมอฉันต่ำหัว
เซิงเซิงมาเท่าจ่อยบ่
บ่ได้กินฮอดข้าวนะฮะเพิ่นนี่นะ
ร่างเสกขังกินกับบ่เห็น
ตกจนเพลก็บ่กิน
คอยเกลือแล้ว
เกลือมันเยอะ
อืม
หยิบมันบางอันบางง่ายกันนะ
เออ
มันก็เบียดโทรศัพท์นะ
ใส่มือรถบ่ต้องใส่บ่วงบ่ถนัดไหม
อย่าไปให้มันกิน
นั่งนะ
รอ
อืมเอิดมา
จะ
มันหิวมันอยากมาก็มา
จะจือว่าแล้ว อืม เจ็ดโตแปดโตเห็นมาเนาะโอ้ยมาเถอะ
มึงหันมากินมาหกโตละ
อือหือ
บ่แล้ว
แล้วว่าแพงลูกเคยเฮ้ย
บ่ให้ให้กินแต่อีหน้า
ของเลี้ยงแต่มาแม่ มาแม่เบิดซองน่ะ
อืม
เนี่ยมาแมวแล้วมันมันเคี้ยวคือแม่มันเด้อ
ของบอกเอามาเถอะเลี้ยงมาเถอะ
เรียนมาทับบ่ได้ มันติดเครื่องไปเลย
เจ้าเลยค่ะคันติดเสื่องในปายุ
อยู่
ฮะ
อืม
เจ้าติดเสื่องอยู่นะเคยเคยติดเสื่องอยู่
บ่ค่อย
เฮ้ย
มันตีเซิงไปเลยเหรอสังเจิงบ่จะจ่อยว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแหละสี่ห้ามื้อนี่หมอมาเลย
นางย้ำออกไป
แต่เบื่อได้แฮะ
ย้ำออกไป
เอามาเอามาแม่แค่นี้เดี๋ยวกินยาคุมแบบไหนมันไม่รู้
มันเมื่อยเซิงมันก็มาเฮ้ยมันเมื่อยเซิงมันก็มา
ตักมันเลย
โอ้ยใครมันสิมา
มันจะไปเลยทางใดดิ
อืม
ไปไปเลยเลยอืมอย่าเรียกมาเถอะนะ
เขาจ่อยความความเสื่องมันมันหมูเมื่อยได้เฉยอะเมื่อยกับเขาใหม่พักผ่อนเข้ามา
บอกเลยนะ
อืมกะปลาเนาะ
ปลาแผ่หูคนมันนี่พี่น้องเอ้ย
มันเนี่ย
แต่ว่าบ่มีว่าสิบ่เบิดนะ
เออ โอ้ขี่หัวกูบวะ
เจ้าน่ะก็ขี่หวดอ่านโหลดกู
อืม เอายังยังมันขึ้นหรือจะมันไปนอนแสดงมันขึ้นเหรอ
นกนะ
หามาเห็นเลย
มันนอนอยู่นอกมันนอนอยู่ซ่านนะนอนอยู่
โอ้ย มัน มันต่อสดมันต่อทองเลยเบิ่ง
ซ่าน
จะกินไหมเนี่ย
นะ
อืม
จะกินยังมันเหรอ
โอ้ย
มันมันเนี่ย
อืม
อืม
อืมนี่ เอาไปทางเอื้อมึง
กินปลาละพริกอยู่เนาะ
อืม
อืมจะกินหนึ่งมังหน้ากูนะ
ซื้อต้นน้อยๆมาให้กูร้านนี้กิน
อืมหลับไปเลย
โอ้ย
กูเป็นใคร
กูเป็นใคร
อันนี้เป็นปลาอีเจสายแดกครับคุณโน่ซื้อเนาะพี่น้อง อันนี้พี่แกงน้ำใหม่ของซอจอย แกงเองกับมือ
อายก็มึงอยู่
มันใส่มักพริกมันเผ็ดอลีเนาะมันใส่หน่อยเดียวยังเผ็ด
ขึ้น ปลาปลาบ่ว่าบ่แพ้
บักพริกไผ่จ่อย ว่าได้บักพริกกันเสียวกูนะ
ซื้อ เอ
อื
อืมยังย่างอยู่
ม
อย่างค่ะ
เอาน้ำมันเอาไป
มักพริกเจอ้ามอ้ามอึ้งนะบ่แม่นอ้ามพัสราผ้าเด้นั่งจะมาหัวปากเจ้าหาคือมาคืออ้ามใช่ป่ะอ้ามอึ้งนะบ่คุณนะอืมเธองามเด้อ
อ้ำอึ้ง
อืม
งานมันอึ้งไหมวะคุณมีทายาอึ้งเหรอ
หุ่นพอดีคือยังอะ
โทรหาซ้ายมันเร่งเสียงอยู่แน่โทรไปบ่อยากหับ
เอ็ดไปหาไม้เอ็ดไปเครื่องนะแม่อยู่บ่อยู่เฮือนพวกไปจูดผู้ผู้ลุงเฮือนลุงผู้
ว่าหลายๆโทรศัพท์นะเพื่อนเพื่อนมาอยู่ต่างประตู
อืม
อืมจะได้ไปซื้อเลือดแต่หมอย
อืม
เอาไว้หลายๆติโจรหลายๆน่ะ
อืม
เดี๋ยวโทรหาผู้ชายจะบ่เฮ้ย
อืม
ให้เธอไปให้น้ำมันตกแตก
เป้าก็มี
กระเป๋าก็มี
คนคนไม้
หมุดสิบ อืม
กระเป๋าผ้ายมึงกับผ้ายไปนำรถ
มึงอย่าไปปาจะเถื่อได้มาเนี่ยเด้อ
เรียกนะ
เพื่อนก็สบายดีนะว่าคือปึง
อืมแถมคนผักบ่มีแถวน่ะ
เอาไปนำเขาไปตีอยู่ป่าเนี่ยบัดน
อืมแต่แนวบอดีอีกแล้ว
อืม
ไปวะ
ว่าแต่เขาที่เขามาอันปั๊มข่มขืนเพิ่นบ่
อืม
อืม
ที่แท้เขาสิมาตีเอาเงิน
โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นดีใจแล้วเขามาสิมาข่มเขาเขามาละหาเพิ่นเนาะ
อืม
อันคมคืนฉันก่อนได้บ่จ้าติ
เอ็นั้นไปเครื่องว่าเองเสือไปหากินนะเออ
โอ้ไปนะบ่เคยฮับแต่น่ะตอนเห็นหนากันเฮาก็เว้าได้ แต่มันบ่เวลามันไปแล้วมันบ่คิดเองอะ
ก็จะเปิดนี่ทำได้มันเคยหักเห็นได้อืม
มันย่านโจรคือกันเขาสิเปิดได้ก็ได้
มันก็สลายกันให้เบาเสียงไว้
แล้วก็ได้คือไกลแล้ว
ทางหูมันดีดีๆนะ เวลาซ้ายเขานะหมอเขา เพื่อนนั่นเคนเขาจะเห็นอ่ะ คนผู้ร้ายแท้
ป้าป้ารู้มันมาจะเขาว่าอย่างนะ
อืม
เมียไปฟัง
ว่าแซ่บบ่เคยขนาดมันนะจนสดสดกินแต่น้ำมันบัดนี้
แล้ว
อืมเฮาบ่ได้เสือแล้ว
ซื้อซื้อน้ำปลานะ
ฮะ
เฮาบ่ได้นี่คู่เองไม่ได้เอาเขาพูดเขาเอาฟ้าเขาเอาสวนน้ำใส่หลัง
เขาจะกินดองเหมือนจะเคย
นะ
เขาจะกินดองอีเคนเหมือนจะ
อ่ะบ้านกินดอก
จังวะ
บ่ทากินดองบ่
นั่นแหละมันพูดกัน
ดินมือนั่นนะมึงเอาเพิ่มมะ
เออ
เพิ่มยังหล่น
สี่
อืม
จ่ายหมดแล้ว
ทั้งหมดเท่าไหร่อะ
อ่ะ
จักรถดินเจ้า
หก
สิบหก
อืม
เขาบอกเขาซาวเว้ย
อีเมลตะช้าแต่แต่โมเมนต์ได้หนาหนาได้หนาเขาใส่ไม้แบบนี้ได้อืมแต่มันไม่ได้แต่
มันล่าบ่
เห็นพี่น้องมาคอมเมนต์ว่าดินคือแพงแพงแพงแท้ไทยคือถือมุสนะสองร้อย
คือกัน
อื้อหือผมใช้ซองหน่อยน่ะ
โอ้ยไปกับไทยไว้นะ
อันนี้หาร้อยเขาเกตนะฮะเนาะ
ไก่
โดย
จิตย่อยเหรอ
กับไปจอกระสอบกับทางเลย
อ้าวคือว่าอัดขักแน่
อันสองร้อยนะมันโหลดยังพี่น้อง
บ้า
คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อจ้า โหลดอิหยัง
มันมีดอกซองหน่อย
รถรถดำหน่อยเราจากหกล้อเราจาก
อืม
อืมยันมา
อ่ะ
ย่านหกล้อนี่ซิปอันนี้ซิปล้อเด้อจ้าห้าร้อยนะ
เออ อันนี้ขั้นบางใหญ่เออ
อืม
เอาหน่อยๆนะครับเขาไปตรงหน้าเด้
เออ
อื
เขาบอกนิดหน่อยนะ
บาทนี้
ถ้าบ่เสือดอกว่าคันซองร้อยนะว่าโหลดซิปล้อมาคันซองร้อยบ่อยากเสือปานใด
สามร้อยเศร้าจ้าสุรินทร์นั่น
เศรษฐกิจนะ
รถดำใหญ่บ่เฮ้ย
รถนิดหน่อยนะ
อ๋อ
โอ้
หกล้อนะ
อืม
หกล้อ
สำรวจสีขาวของเจ้านี่นะ
หกสีฟ้าเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
หรือหกล้อสีฟ้าฟ้า
อืมอืมอืม
เออเราสิพา
รถตาข้ามเกตนะบ่
เออมาแล้ว
เออ เออเออโอ้สามร้อยเศร้าสามร้อยสวน
น้องเห็นมาคอมเมนต์คือแพงแท้แสดงว่าเขาเจ้าบ่ได้เห็นโหลดบางทรงเขาบ่ได้ถ่ายโหลดให้เบิ่งนี่
อืม
อยู่คนดินนะ
รถทำได้ไปเบิ่งอยู่ช่องเบาไก่พี่น้องนะ
อืม
ช่องเบาไก่มีอยู่ถ่ายรถไว้อยู่
อืมเขามึงมีแม่นบ่
เดี๋ยว
แม่น
ไปเบิ่งซ่องมันเด้อพี่น้อง
โซ่ครับกับพี่น้อง
เออ
ช่องพัวหนูมาไหม บอกเถอะช่องพัวช่องพัวหนู
ไปก็
อยู่ซ่องเฮาก็มี
ซ่อมคนดูก็ได้พี่น้อง
ระวังผัวหนูเราอ่ะ
อยู่ซ่องเฮาเองก็มีแต่ว่ามันเป็นคลิปเก่าแต่ปีที่แล้วเนาะ
จ้าเบิ่งกัน
แต่จกน้องอ่ะ
ทางเฮาว่าพี่ว่าถือ
อืม โอ้ยโอ้ยเหลือบ
ทางเฮาว่า
อืม
บริเวณหุ่งนะเจ็บหมดแล้ว
นั่นจับแล้ว
อยากจะแดงไอ้บอยอะ
มันบ่เห็นหุ่ง
กูบ่ได้เขียนบทให้มึงลูก
นั่นไม่ใช่ก็พวงนะ
ไปนะ
ทางค่อยว่าถือได้เลยอะ
ส่วนวะ
หาร่อยเนาะเอ้ยเจ๊เนาะ
เออ
เท้า
กินข้าวเด้อ
มาเด้อสู
เอากันไหมเด้อ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
หน้าตับเนาะคือว่ากินอืม
อิ่มได้ป่ะเนี่ย
อืมอิ่มนะซุเอเละเนาะ
น้ำตับ
ใครมากินข้าวเพื่อนละอืมวันนี้ไปกินจะคนแต่กินมาเมิดใส่หูข้างนอก
อืมแบบนี้
ข้าวเทมแล้วกินเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปกิน
เนี่ยใช้มันบริเวณได้
มาให้แพ้เบิด
อิ่มนะ
อืมพากันยังหลาย
พันสี่ร้อยนะอันโอ้ยพันสี่มา
บ่บ่ สี่ร้อยนะบ่ได้อันนั้น
มาเขี่ยเอง โอ้ยตาย
กองมันน้อยๆเนาะสิไปเขี่ยเอง
อืม
โอ้ย
หาร้อยยังว่าเขาเกตให้เฮา
ก่อนดิดินมันกินก่อนมันใหญ่เนาะบักใหญ่
อืม
เขาจะไปเกี่ยวไอ้เกี่ยวได้ดอก
ไม่ทับ
อืม
ทับมือจนปวดแขนนะ
อยู่วางไพ่นะเท่กับเท่เลย
เออ
อืม
สมมติเขาเสียเทื่อเขาเท่อยู่ไว้นอกนี่เขาก็ใส่รถเข็นนี่เขาไปเท่เอง
อ่า
อืม
อ๋อ
มันก็จะมาหยีพระเจ้าจนหมุนนั่นนี่
หมุน
หก
อืม
ได้
ร้อยนะก็คุ้มนะวะ
เอาไปเป็น
ของเฮานี่ หาลอยที่ว่าดิถือได้
อืม
รถบักใหญ่นะ
อืม
แม่
แล้วเขา
เนาะไอ้บอย
ก็จะเหยียบไปเหยียบมามันน่ะเนาะ
กูยันแต่เขาแปดร้อยมันมากกว่า
อืม
ทำไมเขาบอกแปดร้อยก็จะเอา
อืม
อืมหาลอยเขาเหยียบไม่นำขีดให้นำอืม
ใช่
ให้หลอดเพื่อนนะเขาจะคือบอกคือคือบอกนั่นเนาะ
อิ่มเลยพี่น้อง
เรื่องไม่ไม่เขาอยู่กันนะเขาจะคือกวด
ขอบคุณไปเถาเจ้ละลายพี่น้องที่เลี้ยงอิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องอิ่มจนสิลุกไว้บ่ได้
ขอบใจกับตันโนค่ะ
กินมาวะวะ
ขอบคุณอาจารย์โหนนำพี่น้อง ขอบใจอาจารย์โหนนำจนบ่ได้ว่า
ขอบใจแกงน้ำไม่อีจ่อยกูกระดาษเอา
อืม
น่าน้อย
ขอบใจนะหมูอยู่บ่
ขอบใจสาวจอยนะแม่ลูก
ขอบใจแล้วเรียบร้อย
อืม
อร่อยอ่ะ
มาฮักจับผมให้จับพี่น้องเอ้ยย่าเนอะยักกระเทยอ่าอาคารลอกกายเอ้ยมันเป็นหนานี้พี่น้องอยากฮักจับนะ
เอียงมันย่านเท่าจ่อยพี่น้องเอ้ย
อย่างกระเทย
สร้างเป็นอย่างมือมักพี่น้อง
อืมมันมากระเทยเฮ้ย
นั่นแหละ
ก็แม่นกูเอาไปนำผักซองกูสิไปน้ำหมูทรง
ไปกับบ่ต้องตะบา
หักถ้าผักเข่าบอลคนลายอย่า
คนหลายเนาะ
อย่ามันย่าน
มันบิน เออ มันตื่น มันตกใจนะ
อืมอืมอืม
แม่แหละ
ไปที่บ้านนี้เราเสียเลย
อืม
อืม
แม่แม่
มันไปไกลมันก็บ่จักทางกลับมาแล้วเนาะบัดนี้
อ๋อ
มันสิแน่บ่เห็นกูติ
อืม
อืม
อืมอิ่มเด้
ได้พี่น้อง
อิ่มได้บัด
สองเมนู
อีกค่ะ
มันเป็นจังได
เบิ่งซิมมึงดู
หืม
มันสิด่าเฮ้ย
อืม
กินมาก่อนอืมแซ่บลง
แซ่บบ่
ได้
เอาดีบ่ตอแหล
เอาไกล
อืมอีหลีเฮ้ยคำแม่นกินกระพุ้งกระพุ้งแข็งผักแซ่บ
แต่หมดเพชรไปได้อะ
อืม
นั่งคืนหน้าคนจะสปายคนไม่
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเลยพี่น้อง
หอมผักกระแยะ
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เนี่ยบุ่งได้บุ่งแต่นี่เรากับเพื่อนนี่。